สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Entertainment Update Weekend นะครับกับการสรุปข่าวคราวในวงการบันเทิงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ วันนี้อยู่กับเราสองคนครับ ผมเก่งฮะ
ค่ะ แล้วก็แอนตี้ด้วยนะคะ เมื่อวานเราได้นำนะคะ ความประทับใจนะคะของเหล่าคนบันเทิงที่ได้ไปชมทวิภพ The Musical มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปฟังคนบันเทิงอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เขาไปชมละครเวทีเรื่องนี้กันมาแล้ว เขาประทับใจอะไรในละครเวทีทวิภพ The Musical เวอร์ชันนี้กันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะค่ะก็เป็นความคิดเห็นนะคะของคนบันเทิงอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปชมละครเวทีทวิภพ The Musical ในเวอร์ชันนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าต่อให้ฟังขนาดไหนก็ไม่รู้ซึ้งนะคะ เท่าไปชมเองค่ะ ใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ ก็สามารถจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ ซึ่งทวิภพ The Musical เนี่ยจะเปิดการแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เอสพลานาดรัชดาค่ะ
เราขอมาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีสำหรับประเทศไทยเรานะฮะซึ่งเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครของเรานะฮะได้รับรางวัลครับว่าเป็นเมืองที่คุ้มค่ากับการใช้เงินมากที่สุดนะฮะจากนิตยสาร
ค่ะ
Sunday Times Travel นะฮะจากประเทศอังกฤษเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเนี่ยประเทศเราเนี่ยกรุงเทพนะฮะมีอาหารที่อร่อยมากๆนะฮะแล้วก็ราคาย่อมเยาอยู่
ใช่ค่ะ อืม
เยอะแยะมากมายนะฮะใครเป็นชาวกรุงเทพนี่ก็รู้ดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่านอกจากเรื่องของอาหารแล้วนะฮะทะเลครับทะเลก็ยังเป็นที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะอันดับแรกเลยที่ชาวต่างชาติต้องไปคือเกาะพีพีครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามติดมาด้วยพัทยาหาดป่าตองนะฮะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยที่ไม่ต้องที่ไม่ต้องไปเป็นเป็นสวนหรืออะไรเนี่ยฮะก็ยังมีไปจตุจักรก็ได้ไปเยาวราชก็ได้นะฮะสำหรับกลุ่มผู้รักศิลปะนะฮะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันนะฮะหรือว่าโรงละครอักษราหุ่นละครเล็กนะฮะสำหรับกลุ่มรักธรรมชาติก็ยังมีดอยอ่างขางดอยตุงหรือว่าปายนะฮะ
ค่ะ ใช่ อืม อื้อฮือ แต่ละที่
ไปเที่ยวได้ทุกที่ในประเทศไทยเลยจริงๆครับผม
ใช่ค่ะแต่ละที่ที่พูดมาน่าไปทั้งนั้นเลยนะคะ ขนาดชาวต่างชาติยังชื่นชมนะคะสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเราขนาดนี้นะคะ
อืม
อยากจะทราบค่ะว่าบรรดานักแสดงนะคะ หรือว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขามีวันหยุดยาวๆ เขาอยากจะไปท่องเที่ยวที่ไหนในประเทศกันบ้าง
อืม
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะค่ะ ในประเทศของเรานะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้คุณผู้ชมเที่ยวเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ไปไม่รู้จริงๆ มีให้เลือกเที่ยวกันเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่แน่บางทีคุณไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในประเทศเราเนี่ยนะคะ อาจจะเจอกับดาราคนโปรดของคุณก็ได้ค่ะ
อืม สำหรับช่วงนี้นะฮะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับเบื้องหลังซิทคอมนัดกับนัดและบ้านนี้มีรักหลังโฆษณาครับกลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะครับช่วงนี้เริ่มกันที่บรรยากาศการถ่ายซิทคอมนัดกับนัดนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นตอนที่สาวจียอนนะครับถูกจับตัวไปครับแต่ว่าจะถูกใครจับตัวไปนะฮะถูกจับเพราะเรื่องอะไรแล้วจับกันยังไงนะฮะไปติดตามชมเบื้องหลังกันเลยครับแฟนๆซิทคอมนัดกับนัดนะครับติดตาม เรื่องราวเต็มๆได้วันนี้นะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี ห้าโมงเย็นห้ามพลาดเลยครับ
ใช่ค่ะ มาที่เบื้องหลังซิทคอมสำหรับครอบครัวนะคะ ที่มีทั้งความสนุกสนานแล้วก็ความอบอบอุ่นนะคะ อย่างบ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะมีแขกรับเชิญเป็นน้องคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้องมาร์คนั่นเองน่ารักมากๆเลยนะคะ
อืม
จะมาเล่นเป็นอะไรนะคะ ในซิทคอมเรื่องนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับซิทคอมบ้านนี้มีรักนะคะ ก็จะออกอากาศนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทาง Modern Nine ที วี ค่ะ และตอนที่ได้ชมเบื้องหลังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ออกอากาศเย็นนี้ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าพลาดชมนะคะ
และสำหรับแฟนๆ Musical on ที วี ข้ามเวลาหารักครับนี่เลยฮะ
นี่ค่ะ
อัลบั้มข้ามเวลาหารักชุดสองนะครับวางแผงกันแล้วนะฮะใครที่ยังไม่มีนะฮะสามารถไปจับจ่ายใช้สอยซื้อกันมารับฟังได้อ่าแต่ว่าถ้าใครไม่อยากซื้อนะฮะดาวน์โหลดกันก็ได้ครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าครับผม
เป็นเจ้าของกันได้ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรากลับมาพบกับน้องเมย์เดอะสตาร์ค่ะ Update นะคะ บทอับสรในละครเรือนแพรนะคะ รวมถึงโน้ตกับแอมค่ะ ติดใจการเดินแบบหลังโฆษณาค่ะ กลับมาสรุปข่าวบันเทิงในรอบสัปดาห์กันต่อนะคะ กับ Entertainment Update Weekend ค่ะ ละครเรือนแพนะคะ ที่กำลังออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันอยู่นั้นนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องราวความรักนะคะ ระหว่างหนุ่มสาว ก็ยังมีเรื่องราวความรักระหว่างเพื่อนด้วยนะคะ นั่นก็คือความรักระหว่างเพนค่ะ ที่นำแสดงโดยน้องเอกบุษกรนะคะ กับอับสรที่แสดงโดยน้องเมย์เดอะสตาร์ค่ะ
ใช่นะฮะสำหรับผมนะฮะที่เป็นลูกผู้ชายนะฮะความรักระหว่างเพื่อนเนี่ยสำคัญมากโดยไม่ไม่แพ้ความรักระหว่างหนุ่มสาวเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถ้าใครได้ติดตามชมดูละครเรือนแพนะฮะจะทราบได้เลยนะฮะไม่ว่ากี่ฉากกี่ตอนนะครับที่เพนเนี่ยถูกทำร้ายนะฮะทำร้ายจิตใจหรือว่าจะทำร้ายร่างกายก็ตามนะฮะ
ค่ะ
อับสรเนี่ยจะต้องโผล่มาแล้วก็คอยช่วยให้กำลังใจแล้วก็เข้าปะทะกับทุกคนนะฮะที่เข้ามารังแกเพนนะฮะซึ่งบทเพนเนี่ยเอ้ยบทอับสรเนี่ยนะฮะแสดงโดยน้องเมย์เดอะสตาร์เองฮะเราลองไปคุยกับเขาดูครับว่าความยากง่ายของการแสดงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับติดตามชมกันเลยครับตามชมละครเรือนแพได้นะฮะทางททบห้านะครับหลังข่าวภาคค่ำนะครับทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะฮะแล้วก็อย่าลืมฟังเพลงเพราะๆจากน้องการเดอะสตาร์ด้วยที่มีถึงสองเพลงคือเพลงเรือนแพและข้างๆหัวใจครับผม
ให้กำลังใจ ใช่แล้วค่ะ มาถึงน้องๆ เดอะสตาร์ เจ็ด กันบ้างนะคะ หลังจากที่ออกจากบ้าน เดอะสตาร์ กันมาแล้วนะคะ น้องๆ เดอะสตาร์ เจ็ด ทุกคนเนี่ยก็ได้ทำงานกันอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย เอ็ม วี นะคะ การร้องเพลงทำอัลบั้มของน้องๆเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีงานอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายนิตยสารนะคะ หรือว่างานการกุศลต่างๆ รวมไปถึงล่าสุดค่ะ งานเดินแฟชั่นโชว์นั่นเองนะคะ น้องนทกับน้องแอมเดอะสตาร์ค่ะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปเดินแฟชั่นโชว์ในงานนาฬิกานะคะ ที่สยามพารากอน ซึ่งงานนี้เนี่ยเห็นน้องนทออกอาการตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวค่ะ น้องเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างไปติดตามเลยค่ะแหมดูน้องนทออกอาการตื่นเต้นนะคะ แต่น้องก็บอกว่าสนุกนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนทแล้วก็น้องๆ เดอะสตาร์ เจ็ด ทุกคนนะคะ ทำงานทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จค่ะ
และช่วงนี้ขอเอาแฟนเอาใจแฟนคลับของพี่บี้เดอะสตาร์นะฮะซึ่งช่วงนี้มีกิจกรรมพิเศษครับให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันครับโดยการส่งคลิปวิดีโอฮะหรือว่าเป็นภาพถ่ายก็ได้นะฮะในหัวข้อใครคือคนที่คุณอยากจะดูแลนะฮะแค่ส่งคลิปวิดีโอหรือว่าภาพถ่ายของคนที่คุณอยากดูแลมากที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็น ถ่ายกับคู่รักก็ได้ คู่ชีวิตก็ได้ หรือว่าจะเป็นเพื่อนสนิทพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวอย่างไรก็ได้นะฮะ ย้ำนิดนึงครับว่าขอเป็นภาพที่มีความละเอียดสูงที่สุดนะฮะ แล้วก็อัปโหลดภาพมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี เดอะสตาร์ แฟนเพจ นะฮะ ส่งกันมาได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ และใครในภาพหรือว่าในคลิปที่โดนใจนะฮะ จะถูกเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งในมิวสิกวิดีโอฉันไม่อยู่ใครจะดูแลเธอครับ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบกับเสน่ห์ละครไทยดังไกลถึงต่างแดนหลังโฆษณาค่ะ
เข้าถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Entertainment Update Weekend นะครับ ช่วงนี้ครับขอเริ่มที่เรื่องราวของละครไทยที่โด่งดังไกลไปถึงต่างแดนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวงเวียนหัวใจ จำเลยรัก เลือดขัตติยา ดอกรักริมทาง อุ้มรัก สวรรค์เบี่ยง สูตรเสน่หา หงส์เหนือมังกร สงครามนางฟ้านะฮะ และยังมีอีกหลายเรื่องครับ จากหลายหลากหลายค่ายของประเทศไทยเราครับผม
ใช่ค่ะ และสำหรับนักแสดงนะคะ ดารานักแสดงที่เป็นที่คลั่งไคล้นะคะ ของแฟนๆละครชาวจีนนะคะ ก็มีไม่ว่าจะเป็นคุณแอนทองผสมค่ะ คุณเคนธีรเดชนะคะ คุณอ้อมพิยดาค่ะ คุณอ้ำอธิชาติ คุณแอฟทักษอร บี้สุกฤษฎิ์นะคะ คุณป้องณวัฒน์คุณแป้งออนจีรา แล้วก็คุณติ๊กเจษฎาพรผลดี รวมไปถึงอีกหลากหลายคนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะไปถามความรู้สึกนะคะของทั้งผู้กำกับ แล้วก็ดารานักแสดงบางส่วนนะคะ ว่าเขาคิดเห็นยังไงว่าทำไมละครไทยนะคะ ถึงมีเสน่ห์ดึงดูดใจแฟนๆละครชาวจีน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ
การที่ละครไทยนะฮะมีเสน่ห์ดึงดูดใจชาวแฟนคลับชาวต่างชาติอย่างชาวจีนนะฮะทำให้ถือว่าเป็นหนึ่งในแรงและกำลังใจนะฮะที่ทำให้ผู้ผลิตนะฮะและนักแสดงเองเนี่ยผลิตผลงานดีๆออกมาสู่สายตาของประประชาชนทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยครับ
ใช่ค่ะ และสำหรับคุณสาวๆนะคะ ที่อยากมีผิวเนียนสวยค่ะ สกาแคร์เพอร์เฟกนะคะ ให้คุณสวยด้วยคุณค่าบริสุทธิ์จาก rosehip oil ค่ะ ที่ balance อย่างลงตัวกับ คิว เท็น ช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวให้ดูเนียนใสอย่างมีสุขภาพมากขึ้น พร้อมปกป้องแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สกาแคร์เพอร์เฟกนะคะ ให้ผิวเนียนใสบอกความสวยค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ต้องการเสนอแนะความคิดเห็นนะฮะหรือว่าจะอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรนะฮะสามารถ SMS มาบอกเราได้ครับที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ ครับหรือว่าจะเข้ามาเม้นใน Facebook ของเราก็ได้นะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลิฟแอคแชนแนล นะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน